ด่านนี้ใครเนียนกันนะด่านนี้ใครใครเนียนนะ
มันบ่ซับซ้อนวะ โอ้ ไอ้เคปิน เอ้า ไอ้ดีม
โอเคพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาแล้วเขามาแล้ว
พี่ได้เข้าแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมีดทะลุ เอาจับมีดแล้วกูได้ พี่เป็นใครอ่ะ
ไอ้แป๊บจับเป็นเหรอ
บ่ได้เป็นหน่อย
เออไอ้แฟบไอ้แฟบ
ไอ้ไอ้เกเป็นอ่ะ
อ้าว พี่เป็นไอ้เนี่ยอี ลาเชล พี่เป็นลาเชลนะครับพี่เป็นลาเชล แต่เขาบอกกันเลยว่าพี่ไม่ได้เป็นนะ
อืม
พี่แฟบอะไรพี่พี่อย่าระแวงผมพี่ <laughs> พี่เดินเข้ามาได้พี่พี่อย่าระแวงอะ
เขาคือหลินเร็วแต่ว่าเขาเร็วเลยล่ะ
เนาะ
แป๊บเดียวยังเก็บของเนี่ยบักลาเลยปุบปับปุบปับเลย
เขา
กูยัง
เขาเขาแรง
เร็ว
บ่ได้ยังเก็บ
ผมมา
มาแม่นมาแม่นเขาจักหม่องมันนะ
ฮัลโหลครับ
โหลครับ
ฮัลโหลครับฮัลโหล
โอเคครับ
ขอขอกล้องนะครับ
ได้ครับ
ลูกซองครับ
ลูกสองครับใครจะเอา
อ่ามีลูกซองมีลูกซอง เฮ้ยออดพี่ให้ออดเลยดีกว่า ออดตัวไหน เอ่อ
ได้ดิ
ออด <laughs> มันไอพวกนี้ทำไมมันลุมเอาจังเลย
บ่ให้เบิ่ง
เหยียบให้จะบ่ปะ
อย่า
ไม่ไอพวกนั้นมันเตรียมลุมเอาอยู่แล้ว
เหยียบอยู่บ่ เหยียบแล้วเนาะ
ใครกดทันอ่ะใครกดทัน
เหยียบแล้วเนาะ
เออเอา
เอออ่ะเออเออกดเออเอาใครทัน ใครได้
เออแย่งซะเลย มันได้นี่
โอเคสวยสวยสวย คุ้มกันด้วยนะได้ลูกซองไปแล้วคุ้มกันนะไม่ใช่เอามายิงพี่นะ
เออ
เออ เอายิงกันยุ่ง
เฮ้ยใครแปลงร่างใครแปลง
เลย
เก็บว่ะ
ร่าง
เอาคือสิแปลงเร็วแท้
มันกินเลือดมันแอบกินเลือด
เฮ้ยแมงเอ้ย
โอ้โหไปแดกคนมีลูกซองด้วยไอชิบหาย
เฮ้ยไฟกระเด็นมาชุบเนี่ยไฟกระเด็นมาชุบ มาชุบเนี่ยมาชุบเนี่ย
อยู่ไหนอยู่ไหนออด ออดอยู่ไหน
แกเป็น
ไหนอ๋อเอาชุบไงพี่ไม่มียาชุบ เอาแสดงว่าออดก็ตายฟรีดิ เอาเฮียละลูกซองตาย
เฮ้ยสี่วิสาม เอกเลย
พี่ว่าไอ้พวกนั้นเป็นแน่นอนอ่ะ เนี่ยถุงเลือดหาย
หนาวกูตาย
ไอ้พวกนั้นเป็นไอ้พวกนั้นเป็นโอ๊ก เดี๋ยวเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
ไอ้แฟบออกไปแม่แฟบ
เอ้าทำไมมันยิงโอ๊ก
ผมมาสองคน
เอ้า โอ๊กโอเคเดี๋ยวพี่ไม่ซ้ำนะ
เอ้า
ไม่เป็น
ไอ้พวกนั้นเป็นไอ้เสื้อม่วงเสื้อม่วงเสื้อม่วงเป็นเสื้อ
ไอ้แฟบยิงเขาบ่
ไอ้แกเป็น
ม่วงเป็น
ไอ้
อยู่
มันมาแย่งลูกโซ่อัน
เอากระสุนหมดมาสิแม่มึงเลยกระสุนเบิด
มันหูว่าได้ลูกซองมันแย่ง เอาไอ้แฟบเจ้าคือบ่ไป
อุ้ยหนาวหนาวหนาว
ตายเลยแฟบ
หนาว หนาวหนาว เอา
กระสุนกระสุนกระสุน
เจ้าบ่ไปเจ้าไปบ่ถึงทาง เดี๋ยวเดี๋ยวเราสอน
เสื้อม่วงนายเป็นเป้าเสื้อม่วง
โนโน
โนนี่คือไม่เหลือใช่ไหมโนนี่คือไม่เหลือใช่ไหมฮัลโหล
ลาเชลขอสแกนหน่อย
ไม่เป็นดิ
สแกนลาเชลนะ
โอเคโอเค
เป็นเป็นเป็น
เป็นเฮียอะไรโอ้โหกูรู้แล้วว่าใครเป็น
สองคนมาเลยสองคนมาเลย
ไอไอผมไอผมหยอยเป็นผมหยอยกับเสื้อม่วงเป็นครับ
เอ้าเสื้อม่วงเฉยเลย
อ้าวโดนแดกนั่นไง
น่ะ
<laughs> ไอชิบหาย
อ่าเสื้อม่วงเสื้อม่วงพองอะ
เชื่อม่วงเชื่อม่วงอ่าเชื่อม่วงอ่าอ่าอ่าอ่ะพ่อไงเชื่อม่วงอ่ะพ่อไง ไงรู้จักไหม
บ่ได้
เอาอีกดิ เว
ฮะ
อีผมยองแน่นอนกับไอ้แก
ไอ้แก่นี่พี่ พี่
เนาะ
เหี้ย
เอ้า กูเงียบซื่อ
เดี๋ยวกูเบิ่ง
ๆตายตาย
อีกดอก
ผมหย่อยใช่ไหมผมหย่อย
อีกรักกินเลือดไปจ้ะ
ได้ได้ครับได้
อี
ผมว่าผมหย่อยเป็นแน่นอนว่ะ ลิซ่าเป็นแน่นอน
เนี่ย
หาเงียบได้ไง
ชัดเจนเลย ไอชิบหายกระสุนกูก็หมด
แป๊บครับแป๊บครับแป๊บ
แม่
เป็น กินเลือด
กินเลือดเต็มเต็มตา
เป็น
อุ๊ยอุ๊ยชิบหายโดนยิงสกัดกันด้านหลัง
ว่าจังไง
เวกมึง
เฮ้ย
เร็ว
อุ๊ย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 
เออยิงกูยิงกู
อ่า โอ๊กจัดการอีอีลิซ่าจัดการอีลิซ่า
เป็นหยัง
โอ้ยเกยผม มาสอง
ว่าได
เอง
แต่ ว่ายังไงว่ายังไงยังไง
โอ้เอกมึงมึงแทนที่สิเปิดกดเปิดไมค์ตัววี่มึงแทนที่สิกดเปิดไมค์ตัววี่สัส
บ่จัก
โอ้เป็นผีบ่เนียนเลย
ฮะ
โอ้กูแหละไอ้เกมมาเลย สองขนอ
ไอสองตัวนี้ใช่ไหม
โอเคเป็น
โหเสื้อม่วงไม่ได้เป็นจริงด้วย
ลิซ่า
เอาโบยมึง อ๋อเอาไม่ไม่ไม่
อุ้ยเชี่ยอีโอ๊กอีโอ๊กอีโอ๊กอย่ามาโอ๊กโอ๊กกระสุนพี่หมดโอ๊กโอ๊กโอ๊กจับ
ฮ่าฮ่า
อะไรล่ะ
เออ เออ ครับ
ยิงครับผมทำไมผมผู้บริสุทธิ์
ตัว
โดดแดกไปแล้ว
เออ
เออไผไผ ยิงวะไผกินวะเอออีผมยองกิน
เออผมหยองนี่แน่นอน พี่เห็นเลย
ไอ้เหี้ย
แต่แมปมันก็จบไปแล้ว
กูดิ้นถือปืนมายิง
หูหูเลยนะมันมันชุบเองนะหูแล้วว่ามันเป็นนะ
เออ
ตาตานี่กูสิบ่เว้าเด้อคำไฟคำตายสิบ่เว้าเด้อ
บางครั้งว่าบางครั้งว่าเอ็กเป็นเอ็กเป็นอยู่ใช่ไหม